และที่ก็คือ หลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ที่ วัดถ้ำสงแคนนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ บริเวณของวัดป่านะครับ เงียบสงบนะครับคือวัดป่าจริงๆนะครับ ครับวัดป่าถ้ำสงแคนนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาลงไป ดูถ้ำที่หลวงพ่อท่าน จำท่านอยู่นะครับเวลา มีแขกมี ญาติโยมมานะครับท่านจะรับแขกรับญาติโยมอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางลงถ้ำนะครับวันนี้ผมมาฝนตกนะผมต้อง ค่อยๆเดิน จะมีตะไคร่น้ำนะครับ ทางเดินลงวัดถ้ำสงแคนนะตรงนี้จะเป็น ถ้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นสภาพป่าของวัดถ้ำสงแคนนะครับ จากตรงนี้จะเป็น มองเห็น หลวงพ่อใหญ่อยู่นะครับ นี่ฮะ บรรยากาศรอบๆนะครับของวัดป่าถ้ำสงแคนนะครับ นี่นะครับ นี่คือถ้ำที่หลวงพ่อท่านต้อนรับแขกนะครับ หรือถ้าวัดธรรมดาก็จะเป็นศาลานะครับ แต่ตอนนี้คือท่านปิดเอาไว้นะครับ อย่างนี้ถ้าเราเดินต่อไปก็จะเป็นกุฏินะครับของหลวงพ่อนะฮะ แต่วันนี้ผมยังไม่เดินเข้าไปข้างในเนาะนะครับ ผมพามาดูตรงแค่ถ้ำนะครับ นี่คือถ้ำนะครับ สภาพป่ารอบๆถ้ำนะครับ ยังคงสมบูรณ์นะครับ ตรงข้างหลังนั้นนะครับ ตอนเด็กๆผมเคยมาครั้งหนึ่งจะมีถ้ำนะครับ อยู่ตรงนั้นถ้ำเย็นมากเลยครับวันนี้มาที่วัดป่าถ้ำสงแคนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องดูดีDoDnaihanนะครับ จนจบคลิปนะครับสำหรับวันนี้ดูดีDoDnaihanนะครับ ผมนายหารมนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปจนจบคลิปนะครับ ฝากติดตามและรับชมคลิปต่อไปนะครับ ได้ไปเที่ยวที่สถานที่ต่างๆนะครับ จะเก็บภาพสวยๆมาให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเคยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ